รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวีดัสสวัสดีครับแฟนๆรายการทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่เฉือนกันเพียงเสี้ยววินาที กับ Davinci เกมถอดรหัสครับ วันนี้เรามาสนุกกันต่อกับคุณแม็กแชมป์หนึ่งสมัย และคุณเบนผู้ท้าชิง วันนี้จะมีแชมป์ใหม่ หรือจะเป็นแชมป์สมัยที่สองไปรับชมความสนุกกันต่อได้เลยครับ
สี่พยางค์ นะครับสำหรับภาพต่อไปนี้ ขอรหัสภาพจากลินจามินครับ สี่พยางค์นะครับ กอดอกหลังชนพนัก ติ้ว นั่นแหละ กลับมาเลยคุณเต้
กุศโลบายครับ
ได้ไปอีก สองพัน เป็น สี่พัน แล้วนะ แล้วเหมือนกับเขารู้อยู่คนเดียวด้วยเมื่อกี้ ภาพแรกเป็นภาพของนะฮะมือที่นะฮะนิ้วขาดหรือนิ้วกุดนั่นเองภาพที่สองเป็นภาพของสาวคนนึงที่กำลัง bye bye แบบ slow motion กุด สโล บาย ถูก steal ไปอีกแล้วนะครับมาอีกคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง ทำให้เหลือคนละ สี่พัน กับรหัสภาพต่อไปนี้ที่ผมขออีกสี่พยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ เป็นครับ
ถวายพานคู่
ไม่ใช่ครับ หมดเวลาอ้าวทีมสตีลกอดอกหลังชนพนัก ไม่ทันอ้าวสตีล เบอร์หนึ่งครับคุณ
จอมครับ
คุณจอมตอบว่า
เกี้ยวพาราสีครับ
เกี้ยวพารสีถูกต้องครับผม ได้ไปอีก สองพัน คุณจอมคุณก็ steal ไปเยอะแล้วเหมือนกันเนี่ย เท่าไหร่แล้วครับ
ถ้ารวมอันนี้หมื่นสามครับ
หมื่นสามแล้วนะครับสำหรับคุณจอม นั่งนิ่งๆเงียบๆแต่เวลาเขากด steal เขา steal อยู่คนเดียวเลยไม่มีใครกดกับเขาเลย นะครับโดยเฉพาะคำยากๆอย่างนี้นะฮะภาพแรกภาพของเกี้ยวแน่นอนเกี้ยวภาพที่สองพานนะพอพานนะฮะบวกกับสระอานะฮะจากอาร์สตาร์และก็มากกี้ราศี เป็นเกี้ยวพาราศี นั่นเอง ไม่คนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง แล้วถ้าภาพนี้ยังไม่ได้อีก
ไปคู่
เปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู่
ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณไปชวนเพื่อนคุณกลับบ้านเหรอครับคุณเบนครับ
ครับผม
เออ
บ้านคนละทางครับ
บ้านคนละทางนะ เออสี่พันตรงกลาง สนุกดีขออีกสี่พยางค์เลยแล้วกัน รหัสภาพจากลิจิมินมาครับ
โอ้โห ตอนนี้ทั้งคู่นั้นโดนทีม steal ของเรา steal เงินกันไปอย่างหนักหน่วงจริงๆครับ และถ้าข้อนี้ยังตอบไม่ได้อีกแล้วก็ ข้อหน้าพวกเขาอาจจะหมดหน้าตักกันอย่างแน่นอน
เอาละครับพี่วุฒิครับเราก็ได้เวลาที่จะมาหาผู้โชคดีที่จะได้รับรถยนต์ Mitsubishi Attrage ประจำเดือนมิถุนายนกันแล้วนะครับผม
ครับผมอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก
เป็นไงครับ
ขนาดงวดที่แล้วเดือนที่แล้วนะครับผมว่าเยอะแล้วนะคนที่ร่วมกิจกรรมเราหรือว่าคนที่เขาอยากได้รถ
ครับ ครับ ผลที่ส่งกันเข้ามานะครับ
โหนี่ส่งเข้ามางวดนี้นี่เป็นหลักแสนเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ จากคราวที่แล้วรู้สึกว่าเป็นแค่หมื่นๆเองคราวนี้มาเป็นแสนเลยแล้วก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเชิญตัวแทนจากบริษัท Mitsubishi Motors นะครับคุณอรวรรณโรจนะทีพทัศน์รองผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับผม สวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเดือนนี้พบกันอีกครั้งนะครับต้องขอรบกวนเวลาคุณอรวรรณด้วยเป็นยังไงบ้างครับอยากจะมีอะไรกล่าวก่อนที่จะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
หารายชื่อผู้โชคดีบ้างครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับผู้โชคดีนะคะ
ครับ
ที่จะได้รับ Mitsubishi Attrage ใหม่ Civic Car โฉมใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่ได้เวลาที่เราจะมอบโชคให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่ร่วมสนุกกันมาแล้วนะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่เลยครับผม
โอ้ยเลยครับ
เชิญครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับผู้โชคดีได้อยู่ในมือผมแล้วนะฮะตอบมา หกข้อเองนะครับ
เพียงหกข้อเองก็ได้ลุ้นรถเลยเหรอครับ
ถูกหกข้อเอง ได้รถเรียบร้อยแล้ว
ปาดปาดปาด
มาผู้โชคดีประจำเดือนมิถุนายนที่ได้รถยนต์มิตซูบิชิแอททรัส ได้แก่คุณออนอุมานุกูลครับ
โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
และหลังจากที่เราจับฉลากหาผู้โชคดีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมกันไปแล้ว ในวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม เราได้นัดให้ผู้โชคดีเดินทางมารับรางวัลที่อาคารมาลีนนท์ช่อง สาม ครับ ซึ่งผู้โชคดีของเรานั้นเดินทางมาไกลจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยทีเดียวครับ
ครับผมวันนี้ก็รอผู้โชคดีอยู่นะครับซึ่งนัดเขาที่อาคารมาลีนนท์แห่งนี้โอ้โหตื่นเต้นจริงๆน้องครับกำลังถ่ายรายการอยู่ฮะ
พี่อุ๊ดคะสวัสดีค่ะ พี่อุ๊ดคะสวัสดีค่ะนี่รถของหนูหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวครับทีมงานฮะบอกน้องกันด้วยนะครับผม
พี่คะออนุมาค่ะ
ครับคุณออนอุมาที่เจ้าของรถ ออนอุมาเจ้าของรถขอโทษค่ะโอ้โห
ค่ะค่ะ
นี่คือคุณพี่ออนอุมา
ค่ะ
ที่เป็นผู้โชคดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
แค่ทำยังไงครับพี่ออนบอกเข้าไปฮะ
แค่ถอดรหัสภาพนะคะห้าภาพขึ้นไปจะได้ลุ้น มิตซูบิชิแอททรานี้นะคะ ซึ่งตัวของอิทเองนะคะก็คือลุ้นทุกวันนะคะแล้วก็ตอบผิดบ้างถูกบ้างแต่ก็ขอบคุณที่ว่า
คุณอีท
ทาง เกมถอดรหัสดาวินชีได้คือให้ให้รถคันนี้มาค่ะ
โอ้เขาคงตื่นเต้นจนพูดไม่ออก
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณออนุมาด้วยนะครับ ที่ได้รับรถยนต์ Mitsubishi Attrage ไปครอบครอง นี่แหละครับคุณผู้ชม รายการเรามีแต่แจกกับแจกจริงๆครับ เพียงแค่คุณติดตามรายการดาวินชีทุกวัน คุณก็อาจจะมีสิทธิ์รับของรางวัลแบบง่ายๆและรอติดตามแคมเปญการแจกรางวัลใหม่ๆได้กับรายการเรา รับรองได้ว่าเราจะมีของมาแจกคุณผู้ชมไม่หยุดแน่นอนครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
สนุกดีขออีกสี่พยางค์เลยแล้วกัน รหัสภาพจากลินจามินมาครับ สี่สาม สองหนึ่ง กอดอกครับทีมสตีลหลังชนพนัก สตีล เบอร์เก้าคุณ
มาดันค่ะ
ครับคุณมาดันตอบว่า
สุรุ่ยสุร่ายค่ะ
ก็เอาไปเลย สองพัน ครับผม ภาพแรกคือภาพของพี่สุบุญเลี้ยงนะครับ ภาพที่สองกางเกงที่ขาดรุ่ยภาพที่สามคือพี่สุนารีนักร้องลูกทุ่งและภาพสุดท้ายคือการร่ายเวทมนต์ นะครับสุ รุ่ยสุ ร่ายนะครับลงมาก่อนหมดหน้าตัก ทั้งคู่ สี่พัน ตรงกลาง จะเป็นข้อสุดท้ายของทั้งคู่จริงๆเหรอ เอางี้แล้วกันถนอมน้ำใจ เอาใจเล็กน้อยมาแล้วครับของรางวัลครับคุณเออดี มันคือตั๋วเครื่องบินนะครับผมไปกลับ กรุงเทพเชียงใหม่ สองที่นั่งจาก Bangkok Airways เพราะฉะนั้นนะครับผมตั๋วเราให้ฟรีส่วนที่พัก ก็แล้วแต่คุณ
เฮ้ยไม่ใช่อะ
ทำทำไมทุกครั้งก็แบบนี้
ไม่เหมือนตู้กลางแล้วนี่
มีเปลี่ยนเหรอ
มีเปลี่ยนนิดนึง
คือ
ให้ตี้ปักด้วย
ให้ที่พักด้วยเออ
เออ
ที่พักที่เราจะให้นะครับเป็นแพ็กเกจที่พักสุดหรูนะฮะที่ปานวิมานเชียงใหม่สปารีสอร์ท วิมานสุดหรูท่ามกลางขุนเขา สองท่าน สามวันสองคืนมูลค่า สองหมื่น บาทครับ
เย้
เท่ากับว่ารวมๆแล้วนะครับผมในแพ็กเกจสองใบนี้ที่เรามอบนะฮะก็ถ้าตีเป็นเงินก็ กว่า สี่หมื่น เนาะ
โอ้โหเยอะแยะกันเลยจริงๆเลยเชียว
รหัสภาพสำหรับรางวัลนี้มี สามพยางค์ รหัสภาพจากหนึ่งจิมินครับ แชมป์ครับ ฮะ
อ้าว
หมดเวลาเฮ้ยอะไรล่ะ คุณเบนถ้าคุณจะตอบคุณต้องกดนะ ได้อยู่นะครับเก้าวินาที ดูชัดๆ อะไร อะไรมันจะเป็นเช่นนี้คุณจะตอบไม่ได้กันสักภาพเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเคลียร์ภาพนี้นะครับคนดูครับผมทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณต้องหยุดแล้วเพราะเที่ยวนี้แจกใหญ่จริงๆสำหรับทริปที่คุณสามารถไปได้สามวันสองคืนนะครับผมที่ปานวิมาน เชียงใหม่สปารีสอร์ทพร้อมตั๋วเครื่องบินด้วยไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่สำหรับสองท่านกับรหัสภาพต่อไปนี้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณมีเวลา ยี่สิบ วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัลถ้าใครได้คำตอบเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่เพจ Davinci เกมถอดรหัสนะครับโดยเข้ามาตอบได้ที่วิดีโอไลฟ์สดของเพจดาวินชีในวันนี้และแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณซึ่งเราจะปิดรับคำตอบ หกโมงเย็นเท่านั้นโดยทีมงานจะเลือกข้อความที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับเอาละครับตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับท่านผู้ชมนะทางบ้านที่ได้โอ้โหแพ็กเกจคู่นี้ไป
ครับ
ภาพนะครับภาพแรกเป็นภาพของ ดวงดาว
ดาว
ดวงจันทร์ และพระอาทิตย์ ภาพที่สองเป็นภาพของปืนนะครับผมซึ่งมันจะมีไฮไลท์ขึ้นมาที่ trigger หรือ
ไก
ไกและมีเส้นประนะฮะมาตั้งแต่ภาพแรกที่ตรงกับเพราะฉะนั้นเป็นจันทร์
จันทร์ตรงไก
อืม
ใจตรงกัน
ถูกต้องอ่ะขอเสียงปรบมือพี่ด้วย
ครับผม
จันตรงไกล
กลับมาสู่เกม ตอนนี้ สี่พัน สุดท้าย ถ้าจะมีใครเป็นแชมป์ ใหม่หรือแชมป์ ต่อไป ใน นะฮะ สี่พัน ที่อยู่ตรงนี้ ก็คงจะดีกว่าที่จะต้องกลับคู่ สี่พัน สุดท้ายครับขอสามพยางค์ มือที่โพเดียมตาที่จอรหัสภาพจากเลนจามินมาครับ เบนครับ
ภูมิภาค
ถูกต้องครับ
ตอบ
ภาพแรกเป็นภาพของดีเจภูมิ ผสมกับภาคที่สองนะฮะกับการที่เขากำลังนั่งภาค หนังอยู่นะหรือนั่งภาคภาพยนตร์ภูมิกับภาคสะกดตรงๆเลยก็ภูมิภาคแชมป์คนใหม่ครับคุณเบนครับกับเงินอีก สี่พัน ครับผมและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม็กครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออครับ
เออนะ ผมก็เออ แต่ผมว่าคุณเออกว่าผม นะครับเพราะว่าเหมือนคุณอู๊ดวันนี้เขาส่งอะไรมาก็ถูกไปหมดส่งคุณมาฆ่าแชมป์เก่าเขาส่งเพื่อนคุณมาฆ่าคุณอีกทีเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะส่งใครมาอีกแต่ที่แน่ๆอย่างน้อยเราไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าเพราะแชมป์หนึ่งสมัย เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมกับลินจามินครับแพ้เกมแพ้ได้สุภาพห้ามแพ้เชิญ สมัยแรกมีอยู่ เก้าพัน แล้ว นะครับสมัยที่สองจะได้ไปต่อหรือเปล่า คุณนุชครับ
พร้อมยังครับ ไปไวๆเลยนะผมอยากเห็นเขาจังเลยถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณเจอเจนนี่ แรนดอมครับผม
เบอร์เจ็ดครับผม
เอาละครับช่วงหน้าเรามาดูกันต่อครับว่า stealer ที่พี่อู๊ดส่งมาอย่างคุณอานั้นจะสามารถ steal แชมป์จากคุณเบนไปได้หรือไม่พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ เอช เอ ซี พี ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
เชิญคุณอาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่อู๊ดเพิ่งพูดถึงเอง
ใช่ฮะ
นะ
ครับทำอะไร
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณอาครับ
อ่าเป็นนักร้องอิสระครับ
เป็นนักร้องอิสระ
ครับ
คุณไม่ได้อยู่วงเดียวกับคุณคุณแม็กนะ
อ่าไม่ใช่ครับแต่อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วสมัยที่สองนี่กะว่าจะรักษาไว้ได้สักเท่าไหร่
หมื่นแปดครับผม
ยอมให้ steal ไปแค่สองพัน
พี่เขาน่าจะสู้ผมมีอยู่ตาหนึ่งประมาณพันเดียวแล้วผมก็เสียให้ทีมติว อีกหมื่นแปดคือของผม
แค่นั้น แล้วถ้าเกิดหมายถึงว่าถ้าเกิดพี่เขาตอบถูกภาพแรกคุณจะลง ห้าพัน ไหม
ห้าพันครับผม
ว่าไงคุณนุช
เอาตบมือสิครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
เริ่มครับ อีกครั้งหนึ่งที่คุณเบนเขาสัญญาแล้วว่าถ้าเกิดภาพแรก คุณอาได้ คุณจะสู้ ห้าพัน ทันที ภาพเดียวใช่ไหม
ภาพเดียวครับ
เอาให้มันได้สักภาพก่อนเถอะคุณเบนเอ้ย
ครับผม
อ้าวคนละหมื่นป้าย และลงมาคนละ สองพัน ตรงกลางครับ เริ่มเลยนะ รหัสภาพแรกสามพยางค์ สามพยางค์ขอรหัสภาพจากลินจามินครับ คุณอาครับ
ยามวิกาล
ถูกครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วภาพแรกนะฮะภาพของรปภหรือเรียกกันง่ายๆว่าพี่ยามของเรานั่นเองภาพที่สองเป็นภาพที่นะฮะมีวงกลมสีแดง ให้เห็นเลยว่าเราวงอยู่ที่เข็มบอกวินาที และภาพที่สามอันนี้เป็นคนแรกที่จำได้ว่ามีการถอดรหัสแบบนี้แล้วด้วยกากบาท ผสมกับสิ่งที่อยู่ข้างหลังนั่นก็คือลอลิง การ ยามวิการ แน่นอนครับผม หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ยามวิการแน่นอนตอนนี้ สำหรับคุณเบน ก็ไม่ต้องบอกนะอ้าว ห้าพัน ตรงกลางมาเป็นหมื่นหนึ่ง
ห้าพันห้าพัน ชาคริตครับ เพราะว่าห้าพันนั่ง steal ไม่อยู่แล้วยืน steal กันดีกว่า ให้อย่างนี้เลยอะ
ว่าหนึ่งหมื่นนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ซึ่งเหมาะมากนะครับผมกับอะไรที่เยอะๆแบบนี้มันก็ต้องนะ เจอรหัสภาพที่แบบ เยอะๆนิดหนึ่ง เจ็ดพยางค์พอ
เจ็ดพยางค์พอ
รหัสภาพจากลินจามินมา เอาแล้ว อ้าวใช่ไหม หมื่นหนึ่งนะ โอ้ย โอ้ย ทีมสตีลเท่าที่ผมเห็นนี่ประมาณสี่ชีวิตแล้วล่ะ ติดไว้ สตีล
โอ้โห
นั่นแหละเขารู้ด้วย คุณ
น็อตครับ
คุณเลยนะครับ
น็อตครับผม
คุณน็อตคุณเป็นคนหนึ่งที่เยอยู่เมื่อกี้นี้ตอนนี้เขาตอบกันไม่ได้ จัดไป
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงครับผม
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง steal ไว้ก่อนหน้านี้มีไหม ไม่มี steal แรก
steal แรกครับผม
เอาไปห้าพัน และดาวินชีขอแบ่งคืนอีก ห้าพัน นะครับภาพแรกนะฮะน้ำท่วมทุ่งนากับน้ำท่วมทุ่งภาพที่สองก็ก็ตรงตัวเลยผักบุ้งและภาพที่สามนะการดูคอนเสิร์ตตื่นมาคนก็ไม่เหลือละหลงเหลง นะครับ
โล่งเชียร์
เอ่อต่อ สามพัน ใช่ครับผมก็ว่าโล่งเชียมันจะโล่งยิ่งกว่านี้เพราะตอนนี้คุณต้องลงคนละ สองพัน นะทำให้คุณเบนเหลือ หนึ่งพัน สุดท้าย
หนึ่งพันค่าแท็กซี่กลับบ้านใช่ไหมครับ
อาจจะไม่เหลือด้วย แต่ถ้าเกิดคุณได้กลับมาในข้อนี้เนี่ย กลับมาเสมอกันที่ ห้าพัน <laughs> สามพยางค์ครับสำหรับรหัสภาพต่อไปนี้ แต่คุณบอกหลงเหลงเลยแต่ว่าคุณน็อต <laughs> ส้มหล่นใช่ไหม <laughs> รหัสภาพจากลินจามินมาครับ
โอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับคุณเบนที่พลาดเงิน หนึ่งหมื่น ไปอย่างน่าเสียดาย และที่เจ็บใจกว่านั้นก็คือ ตอนนี้เขาเหลือเงินเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้น โอกาสเป็นแชมป์สมัยที่สองนั้นเริ่มลิบหลีแล้วนะครับ พรุ่งนี้มาให้กำลังใจพวกเขากันต่อใน Davinci เกมถอดรหัส ห้าโมงเย็นห้ามพลาดนะครับ
จ๊ะเอ๋ตอนนี้ป๊อปปี้อยู่ที่ปั๊มพีทีค่ะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีเติมน้ำมันฟรีๆกัน ตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
ดีเซลอยู่ที่สามร้อยครับ
ดีเซลสามร้อยอยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
ครับผม
งั้นมาเล่นเกมกับเราเลย เชิญค่ะ ภาพนี้นะคะมีอยู่สามพยางค์ค่ะ มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาที พร้อมหรือยังคะ
ครับ
งั้นเริ่มเลยค่ะ
จาก
จัก
จากกบินครับ
กระบินไม่ถูกค่ะ แต่ก็ใกล้นะจากค่ะจากถูกต้องอ่ะอย่างภาพภาพที่สองนี้พี่ว่ามันเหมือนอะไรคะ
เหมือนเครื่องบิน
มันเครื่องบินแต่ว่าบินอยู่บนบนอวกาศอะมันคืออะไรอะ
บนอวกาศจักรยานอากาศครับ
จักรยานอากาศยังไม่ใช่ค่ะสามพยางค์สามพยางค์ตัดตัดเลยตัดเลย
สามพยางค์ จักรยาน
จักรยานถูกต้องค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย